ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับหลังกินข้าวแลงแล้วเนาะครับเนาะ ครับเมื่อนี้แอปจะมาตามต่อนะครับมาแล้วนะครับ <coughs> ตัวเลขแนวทาง ของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะอเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับ วิ่งหกตัวเดียวนะครับของท่านอาจารย์นะครับมาหกอีหลีนะครับพี่น้องซี่เพราะว่าผลหวยลาวพัฒนาออก สี่หนึ่งเก้านะครับหกแปดหนึ่งนะครับ เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้องซี่สายวิ่งสายหลุดนะครับ ครับเพราะว่าหกอยู่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับพี่น้องซี่ ครับ สี่หนึ่งเก้า หก หกแปดหนึ่ง ครับเลขล่างออกเก้าหก ครับเสียแต้มเดียวครับพี่น้องซี่ ครับแปดหกไปอยู่ตำแหน่ง หลักสิบกับหลักร้อยนะครับพี่น้องซี่ แปดหก แต่เสียดายแห้งเนาะพี่น้อง ครับไปอยู่ตำแหน่งคนละตำแหน่งนะครับพี่น้อง <coughs> เอาเสียงแอดกับบดีปันไดนะครับพี่น้องซี่แพ้อากาศ ครับมื้อนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ จากอากาศร้อนๆนะครับยังมาแรงมาอากาศ เย็นมาปะทะนะครับ ครับเสียงอาจจะบ่ชัดเจนปานใดเนาะพี่น้องซี่ ครับมาตามต่อกันนะครับพี่น้องซี่รอบ วันศุกร์นะครับเนาะที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกุมภาพันธ์นะครับสองห้า หกแปด ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ครับบรรยากาศก็อยู่หน้าบ้านสวนนะครับพี่น้องซี่ ครับย้ำนะครับพี่น้องซี่นี่คือเลขสูตรนะครับ สูตรตำลาวนะครับ เอาเบิ่งเลขสูตรของท่านอาจารย์ก่อนพี่น้องซี่ มาแล้วครับ ชัดเจนนะครับพี่น้องซี่ วิ่งเก้าลูดเก้านะครับ จับคู่นะครับพี่น้องซี่ ครับ เก้าสี่นะครับพี่น้องซี่ เก้าห้านะครับ เก้าหกนะครับพี่น้องซี่ ครับส่วนตัวอื่นนะครับที่อาจารย์ประจับให้นะครับพี่น้องก็ พิจารณาเอานะครับเนาะ ครับพิจารณาเอานะครับเพราะว่า เพิ่นจะคัดตาตัวเน้นๆนะครับให้พี่น้องเฮานะครับภายในสามคู่เท่านั้น ส่วนเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับพี่น้องซี่ เก้าเก้านะครับพี่น้องเฮาก็อยู่ในตำแหน่ง สายหลุดอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เอาพอใจบ่พี่น้องซี่สามคู่นะครับเพียงแขน ครับคือสิถือใจพี่น้อง เอฟ ซี เฮาสุดงบหน่อยเนาะครับเนาะ เอาขอให้แตกขอให้ดังขอให้ปังอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับแนวทางของท่านอาจารย์นะครับเนาะอเวียงจันทน์นะครับ บ่ต้องถามเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเน้นตัวใดเนาะครับเนาะ บ่ต้องถามนะครับเพราะว่าแอด กับอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ เพิ่นว่านะครับแอดถามอาจารย์แล้วเนาะครับเนาะเพิ่นว่าให้แค่นี้นะครับ ครับพี่น้องเฮาก็ พิจารณาเอานะครับส่วน เพราะว่าเลขวิ่งตัวเดียวอยู่แล้วเนาะครับเนาะพี่น้องมัก เก้านะครับ เก้าหนึ่งหรือว่าเก้าสองหรือว่าเก้าสามนะครับก็ได้นะครับพี่น้องซี่เพราะว่าเพิ่น วิ่งเก้าลูดเก้าอยู่แล้วนะครับเนาะ นี่คือคัดต่อเฉพาะตัวเน้นๆมาให้พี่น้องเฮาเท่านั้นนะครับเนาะ ครับมีทั้งหมดสามคู่นะครับเน้นๆนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกของเฮานะครับเนาะ ครับมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกเฮานะครับได้เอาไปเทียบเคียงนะครับเดี๋ยวเอาไป พิจารณานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะครับเนาะ ครับเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าเฮา ผู้ใดนะครับมัก มักบวกมักเลขนะครับ มักบวกเลขบวกลบคูณหารเลขนี่จะสมองดีเด้อพี่น้องซี่ครับ ครับเฮาก็บริหารสมองเฮานำเนาะครับเนาะเบิ่งเป็นแนวทาง หรือว่าวิเคราะห์เล่นๆไปก็ได้เนาะครับเนาะแนวทาง เอาอาจารย์เพิ่นให้มาแค่นี้นะครับก็อยากให้พี่น้องเฮาโชคหมานนะครับ สุขุสุคนนะครับหรือว่าเป็นแนวทาง ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีแต่ เพียงแค่นี้นะครับ พี่น้อง ครับแอดก็เว้าบ่ถนัดปานใดนะครับเพราะว่า อาการบ่ดีปานใดนะครับเป็นหวัด แพ้อากาศเนาะครับเนาะ ครับอยากให้พี่น้องเฮาสุขุสุคนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องนะครับแต่แอดก็ ดังมือเมือบอยู่นะครับเว้าบ่ชัดเจนปานใด เพราะว่าตันดังนะครับ ครับอีกอย่างหนึงแอดก็บ่กินยานะครับบ่เป็นคนมักกินยานะครับกินแต่น้ำอุ่น <laughs> หาหมอนี่บ่ได้ไป ใกล้หมอดอกพี่น้องจังซี่ เอาอยากให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันนะครับก็เลย มาแบบด่วนแบบ นี่เลยนะครับเนาะถามมาเวลาใกล้ๆก็คือจังพรุ่งนี้นะครับมันจะดังเกินไปนะครับพี่น้องสิ เอาลอยมากกลางคืนนี่แหละดีแล้วนะครับเนาะแนวทาง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ